สวัสดีท่านผู้ชม teaser นี้เป็น teaser ของ EP 1นะครับ ส่วนของตกแต่ง บ้าน นะครับ ว่า ในคลิป จะมีอะไร ที่น่าสนใจบ้าง นะครับ รบกวนท่านผู้ชม ติดตาม นะครับ ได้นะครับ ว่า EP ของตกแต่งบ้านเนี่ยมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง นะครับ ว่ามีอะไรให้น่าสนใจบ้างนะครับอันนี้เป็น teaser นะแนะนำ นะท่านผู้ชม นะครับ รบกวนท่านผู้ชมติดตาม ได้ นะครับ สวัสดีครับ